ตอนนี้เรากระจายแถวเรียบร้อยแล้วไหนลองนับแขนดูซิว่าห่างกันหรือยัง อ่าใครยังไม่ห่างขยับให้ห่างเลย เรามาทำข้อตกลงกันก่อน เดี๋ยวแม่จะให้น้องเนี่ยผงกศีรษะ ผงกศีรษะคือการทำแบบนี้ อันนี้เรียกว่าผงกศีรษะ ไหนผงกศีรษะทำแบบไหนคะ ถ้าแม่เคาะหนึ่งครั้ง เด็กๆผงกศีรษะหนึ่งที แต่ถ้าแม่เคาะสองครั้ง ผงกศีรษะสองทีโอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง โอ้เก่งมากเลยแสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังคุณแม่นะเนี่ยทีนี้ต่อไป เราจะกระโดดไปข้างหน้า เวลากระโดดต้องกระโดดตามจังหวะที่คุณแม่เคาะโอเคไหมคะ เคาะหนึ่งครั้งกระโดดหนึ่งทีเคาะสองครั้งกระโดดสอง ที พร้อมหรือยัง โอเค บุญช่องพอ เด็กๆจ๋า อยากแสดงไว้เหมือนเดิมต่อไปก็จะให้เด็กๆเนี่ยกระโดดถอยหลังถ้าแม่เคาะหนึ่งครั้งเด็กๆกระโดดถอยหลังไปหนึ่ง ถ้าแม่เคาะสองครั้งกระโดดถอยหลังไป ถ้าแม่เคาะสองครั้งกระโดดถอยหลังไปสองทีแต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ระวังอย่าให้มันชนกันโอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง Are you ready? โอเคเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย Are you ready? เด็กๆจ๋า ต่อไปก็จะร้องเพลงให้เด็กๆฟังอยากฟังแม่ร้องเพลงหรือเปล่า ถ้าอยากฟังเด็กๆต้องช่วยแม่ใส่ท่าด้วยได้ไหมคะ โอ้ยน่ารักจังเลยวันนี้เพลงของเรามีชื่อว่าพรวนดิน เก่งมาก พร้อมหรือยัง อ่าหนึ่งสองสามพรวนดินกันเสียให้หมดเจ้าปลูกข้าวโพดสาลีโอเจ้าดวงดาราเจ้าไม่เมตตาตัวพี่ข้าวโพ ดสาลี ข้าวโพดสาลีป่าชะนีคงโรยราป่าชะนีคงโรยรา รวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี รวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้เจ้าดวงดาราเจ้าไม่เมตตาตัวพี่ ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีป่าชะนีคงโรยราป่าชะนีคงโรยราอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ อ้าว Are you ready? รวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลี รวนดินกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีโอ้เจ้าดวงดาราเจ้าไม่เมตตาตัวพี่ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีป่าชะนีคงโรยราป่าชะนีคงโรยราอีกเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆจ๋า เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง งั้นเหนื่อยแล้วนั่งลงลุกมาขึ้น สะบัดมือแรงๆสิบครั้งนะพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เยี่ยมมากน้องไอรีนั่งขัดสมาธิอ่ะทีนี้หันหน้าไปทางนู้น ก้มหน้าลงแบบนี้นับถึงสิบหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหันไปทางนู้น
สาม
เอานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหันมาทางนี้ หายเหนื่อยหรือยัง หายแล้วพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปหรือยัง เดี๋ยวก็จะพาเด็กๆเนี่ย ไปทำกิจกรรมข้างนอก อยากไปทำกิจกรรมข้างนอกห้องเรียนไหมคะ เออดีใจหรือเปล่า ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปทีละแถว ให้แถวหน้าเนี่ยลุกขึ้นยืนก่อน แถวหลังอย่าพึ่งนะ แล้วออกไปใส่รองเท้า โอเคไหมคะ โอเคอ่ะแถวหน้าลุกขึ้นยืนเลยทั้งหมดแถวตรง Keep your hand ก่อน อ่า
ไปเร็ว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 
อ่าแถวที่สองทั้งหมดแถวตรง Keep your hand และเดินตามเพื่อนออกไปเลยลูก
เรือลำว่า